การทอดกฐิน บุญใหญ่แต่สมัยพุทธกาล วันนี้เพื่อนรักนักอ่านของท่านก็จะได้นำเรื่องของการทอดกฐิน มาเล่าสู่กันฟัง โดยมีหนังสือที่ใช้อ่านค้นคว้าอ้างอิงมาอย่างน้อยสองเล่ม หนังสือเล่มแรกคือประเพณีไทยต่างๆ เขียนโดยนอณปากน้ำ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นของสำนักพิมพ์โอเดียนสโตร์ พิมพ์ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จำนวน สองพัน ฉบับ ราคา สามสิบ บาท มีหน้าที่เป็นคล้ายๆคำนำเขียนว่าประเพณีไทยต่างๆ เรื่องประเพณีต่างๆนี้ข้าพเจ้าได้เขียนค้นให้แก่บุคคลที่มีความประสงค์จะนำไปค้นคว้าในกิจกรรมบางอย่าง เมื่อสำเร็จกิจไปแล้วต้นฉบับยังเก็บรักษาไว้ จึงได้นำมารวมตีพิมพ์ไว้ในที่นี้ ก็มีทั้งหมด สิบหก เรื่อง รวม ห้าสิบเอ็ด หน้า ก็เป็นหนังสือเล่มแรกที่จะ มาใช้อ้างอิงในเรื่องของ กฐิน นะครับ นี่เป็นสารบัญ หนังสือเล่มต่อไปที่ใช้ประกอบการค้นคว้าอ้างอิงก็คือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ย่อความจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี สี่สิบห้า เล่มของมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เริ่มจากเนื้อหาในหนังสือประเพณีไทยต่างๆของนอณปากน้ำ อยู่ในหน้า ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด เรื่องกฐินนี้เป็นประเพณีไทยสำคัญมาก เป็นพระราชพิธีใหญ่ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา ภาพเขียนพิธีกฐิน มีการแห่ทั้งทางชลมารคและสถลมารค อยู่ที่ตู้พระไตรปิฎกวัดอนงคาราม และยังปรากฏในที่อีกหลายแห่ง ในจดหมายเหตุของบาทหลวงเดอชัวลีได้พรรณนาถึงกฐินหลวง ซึ่งงดงามโอ่อ่าที่สุด เป็นภาพอันวิจิตรบรรจงที่สุดในบรรดาพระราชพิธีทั้งหลายของกษัตริย์อยุธยา คำว่ากฐิน แปลว่าไม้สะดึง อธิบายว่า ภิกษุแต่ก่อนเย็บจีวรใช้เอง แต่เพราะไม่มีความชำนาญในการเย็บ จึงต้องอาศัยไม้สะดึง ขึงผ้าให้ตึง แล้วจึงเย็บ จึงเรียกผ้าเย็บโดยอาศัยไม้สะดึงอย่างนี้ว่า กฐินจีวร มีผู้กล่าวไว้ว่า กฐินมีสองอย่างคือ จุลกฐิน แปลว่ากฐินน้อย อธิบายว่ามีเวลาในการทำจีวรน้อย เพราะต้องปลูกฝ้ายเก็บฝ้าย ปั่นฝ้ายให้เป็นด้าย ทอด้ายให้เป็นผ้า ตัดผ้าให้เป็นท่อน เย็บผ้าให้เป็นจีวร ย้อมให้ได้สี และต้องทอดในวันนั้น พระสงฆ์ต้องกรานและอนุโมทนาวันนั้นด้วย จึงต้องรีบร้อนทำให้เสร็จในวันนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยุ่ง จึงมีคำพูดว่า ยุ่งเป็นจุลกฐิน มหากฐิน แปลว่ากฐินใหญ่ คำว่ามหาแปลว่ามากก็ได้ อธิบายว่าได้แก่กฐินที่ทอดกันเป็นปกติธรรมดาไม่มีคนทอด ก็ชักชวนกันทอดขึ้น เช่นนี้มีเวลาเตรียมตัวมากไม่ยุ่ง มูลเหตุกฐิน มีภิกษุถือธุดงค์สามสิบรูป เป็นชาวเมืองปาถาในวงเล็บปาวา ชวนกันเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี ประมาณ หกถึงเจ็ด โยชน์ ก็พอดีตรงกับวันแรมหนึ่งข้ามเดือนแปด ซึ่งเป็นวันที่ต้องเริ่มอยู่จำพรรษา ในระหว่างพรรษา ภิกษุเหล่านั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวัน ด้วยคิดว่าพวกเราเดินทางมาไกล ตั้งใจจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ก็ต้องรออยู่ถึงสามเดือน จึงจะได้ไปเฝ้า ภิกษุเหล่านั้น เมื่อไปถึงเมืองสาวัตถีแล้ว ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงถามถึงการเดินทางของภิกษุเหล่านั้น เมื่อทรงทราบว่าภิกษุเหล่านั้นได้รับความลำบากในการเดินทางในระหว่างออกพรรษามาก จะไม่เอาไตรจีวรไปครบชุดก็ผิดวินัย เมื่อเอาไปก็ไม่สะดวกในการเดินทาง พระองค์จึงได้ทรงประชุมสงฆ์ ทรงบัญญัติกฐินขึ้น ใจความว่า ภิกษุอยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้ว ทรงอนุญาตให้กรานกฐินในวงเล็บรับกฐิน เมื่อได้กรานกฐินแล้ว ให้ได้รับอานิสงส์ยกเว้นจากพระวินัยห้าข้อ เช่น อยู่ปราศจากไตรจีวรได้ คือไปไหนไม่ต้องเอาไตรจีวรไปครบชุดเป็นต้น อานิสงส์ห้าข้อนี้ให้ยืดเวลาออกไปจนถึงกลางเดือนสี่ ผู้ทอดกฐินจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นผู้ศรัทธา จะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต เช่นภิกษุก็ได้ แต่ภิกษุจำพรรษาวัดไหนแล้วจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดนั้นไม่ได้ ในการทอดกฐิน บางแห่งมีธงรูปสัตว์น้ำ เช่นจระเข้ ปักไว้ที่หน้าวัดด้วย เล่ากันมาว่ามีจระเข้มาขออนุโมทนา และขอให้เขียนติดไว้ในธง คล้ายเรื่องพญานาคปลอมตัวมาบวชเป็นพระ เมื่อถูกให้สึกเพราะเป็นสัตว์บวชไม่ได้ ก็ขอฝากชื่อนาคไว้ด้วย จึงเรียกคนจะบวชว่านาคสืบๆมากฐินมีอานิสงส์มาก เพราะได้อานิสงส์ทั้งผู้ทอดถวาย ทั้งภิกษุผู้ได้รับกฐิน ก็ได้อานิสงส์ห้า คือได้รับยกเว้นจากพระวินัยห้าข้อ ยืดเวลาออกไปอีกสี่เดือน คือไปถึงกลางเดือนสี่ หนึ่งเป็นสังฆทาน ต้องถวายแก่พระสงฆ์อย่างน้อยต้องห้ารูป และต้องเป็นสงฆ์ที่จำพรรษาครบสามเดือนด้วย ต่ำกว่าห้ารูปรับกฐินไม่ได้ สอง เป็นสังฆกรรม พระสงฆ์ได้รับแล้ว ต้องนำผ้ากฐินเข้าไปในสีมาในวงเล็บอุโบสถ พระคู่สวดต้องสวดมอบผ้าให้แก่องค์ครอง ตามที่ปรึกษากันไว้แล้ว จึงจะสำเร็จเป็นผ้ากฐิน สาม เป็นกาลทาน ต้องทอดให้ตรงกับเวลาตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ กฐินจะทอดได้เริ่มแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ก่อนเวลานี้หรือหลังเวลานี้ทอดกฐินไม่ได้ ถึงทอดก็ไม่เป็นกฐิน คงมีเวลาทำ สี่ แม้พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภ์ ก็ทรงถือเป็นราชประเพณี เสด็จไปบำเพ็ญกุศลพระราชทานผ้ากฐิน ณ พระอารามหลวงเป็นประจำทุกปี เรียกว่ากฐินหลวง บางครั้งก็เสด็จไปบำเพ็ญกุศลพระราชทานผ้ากฐินต้น ณ วัดราช
ซึ่งณที่นั้นนะคะพลเรือเอกวิจิตรชำนาญการผู้บัญชาการทหารเรือ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ซึ่งในวันนี้ท่านเป็นผู้บัญชาการขบวนเรือพยุหยาตรา
ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกวิจิตรชำนาญการ
จะกราบบังคมทูลรายงานจำนวนเรือและกำลังพลค่ะ
ผู้บัญชาการทหารเรือ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ในการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามในวันนี้นั้น ข้าพระพุทธเจ้าผู้บัญชาการทหารเรือ ได้รับพระราชทานให้จัดกระบวนพยุหยาตราชลมารค โดยมีเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเป็นเรือพระที่นั่งทรงเรือพระที่นั่งสุบรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งรอง เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรือทรงผ้าไตร
อานิสงส์ห้าของภิกษุผู้ได้รับกฐินคือ หนึ่ง อยู่ปราศจากไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่งโดยค้างคืนได้ สอง ออกไปจากอาวาสโดยไม่ต้องบอกลาภิกษุรูปใดรูปหนึ่งได้ สาม ไปฉันรวมกันได้ในเมื่อมีผู้นิมนต์ออกชื่ออาหาร สี่ เมื่อมีผู้นำผ้าถวายเพื่อให้ทำเป็นจีวรแต่ถ้าผ้ายังไม่พอ ก็เก็บผ้านั้นไว้ได้เกินกว่าเวลาที่กำหนดไว้ในพระวินัย ห้า เมื่อมีผู้ถวายจีวรเป็นสาธารณะทั่วๆไป ก็ต้องได้แก่ภิกษุผู้ได้รับกฐินแล้ว เฉพาะในวัดนั้นเท่านั้น ในส่วนของหนังสือพระไตรปิฎก ส่วนที่เกี่ยวกับกฐินอยู่ในหน้า สองร้อยสี่สิบสาม ภาคสี่ ความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่มห้า ข้อสาม กฐินขันธกะในวงเล็บหมวดว่าด้วยกฐิน มีข้อความเพิ่มเติมเกี่ยวกับภิกษุ สามสิบ รูป ซึ่งเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และต้องหยุดพักเมื่อถึงวันเข้าพรรษา ได้ไปพักจำพรรษาที่เมืองสาเกต มีอีกที่หนึ่งกล่าวถึงกรานกฐิน คือลาดไม้สะดึงหรือไม้แบบลงไปเอาผ้าทาบ ตัดผ้าตามไม้แบบนั้น แล้วช่วยกันทำจีวรแจกแก่ภิกษุผู้สมควร ทรงอนุญาตให้สวดประกาศกฐิน ทรงอนุญาตให้สวดประกาศมอบผ้ากฐินแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เป็นการสงฆ์ โดยตั้งยติหนึ่งครั้ง สวดประกาศขอความเห็นชอบหนึ่งครั้ง ในวงเล็บรวมเรียกว่ายติทุติยกรรม ในข้อสี่จีวรขันธกะ วงเล็บ หมวดว่าด้วยจีวร แพทย์ชีวกะโกมารภัจ แพทย์ประจำพระองค์พระผู้มีพระภาค ได้กราบทูลขอร้องต่อพระผู้มีพระภาค เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายรับคฤหบดีจีวรได้ ในวงเล็บ คือจีวรที่มีผู้ศรัทธาถวายให้ใช้ สมัยก่อนอนุญาตแต่จีวรที่เก็บเศษผ้ามาประติดประต่อใช้ ทรงปรารภคำขอของหมอชีวกะ จึงทรงอนุญาตให้รับคฤหบดีจีวรได้ แต่ถ้าใครจะยังถือจะใช้จีวรที่เก็บมาประติดประต่อที่เรียกว่าบังสุกุลจีวร ก็ให้ถือต่อไปตามอัธยาศัย กฐินพระราชทาน คือกฐินซึ่งพระทานแก่ผู้ขอพระราชทานเป็นเจ้าภาพนำไปถวายแก่วัดต่างๆ ส่วนกฐินสามัคคี คือมหากฐินอย่างหนึ่ง ซึ่งมีบุคคลจำนวนมากร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อนำไปทอดถวายยังวัด สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการทอดกฐินและประวัติความเป็นมาต่างๆ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ได้รับชม และขอขอบคุณทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ